คลิปนี้มาทำความรู้จักกับเนงิกะไนท์กันนะครับ โปเกมอนตัวนี้จะมีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ในโหมด Go Battle League ในระดับ Great League กับโปเกมอนที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักก็คือเนงิกะไนท์โปเกมอนจากภูมิภาคกาล่า ว่ากันว่าเนงิกะไนท์จะปัดป้องการจู่โจมด้วยใบที่แข็งแกร่งของต้นหอม และจะโจมตีกลับด้วยลำต้นอันแหลมคม โดยต้นหอมนี้เป็นได้ทั้งอาวุธและอาหาร เนงิกะไนท์เป็นโปเกมอนประเภทต่อสู้ จึงทำให้แพ้ทางโปเกมอนประเภทบิน ประเภทพลังจิต และประเภทแฟรี่ครับ มีร่างแรกคือคาโมเนกิร่างกาล่า เพื่อนๆต้องใช้ candy จำนวน ห้าสิบ ลูก ในการวิวัฒนาการเป็นเนงิกะไนท์ส่วนถ้าใครจะเปิดท่าชาร์จที่สอง จะต้องใช้ candy จำนวน ห้าสิบ ลูกกับอีก ห้าหมื่น Stardust เนงิกะไนท์นั้นมีค่า status ที่เด่นในด้านพลังโจมตี เป็นโปเกมอนที่บอบบางมากๆ แต่กลับมีท่า moveset ที่น่าใช้และใช้ได้ดีด้วย โดยเฉพาะในการ PVP ครับ ไม่ว่าจะใน Great League หรือ Ultra League ซึ่งท่า moveset ที่ผมใช้จะใช้ท่าเร็วเป็นท่าตอบโต้ ส่วนท่าชาร์จใช้ท่า Night Slash กับ Leaf Blade ครับ ซึ่งมันก็มีท่าที่น่าสนใจอีกสองท่าไว้สำหรับปิดเกม โดยเปลี่ยนจากท่า Leaf Blade เป็นท่า Infight หรือไม่ก็ Brave Bird ครับ ทีนี้มาดูจำนวนครั้งของการเก็บ Energy สำหรับการปล่อยท่าชาร์จแบบคร่าวๆกันนะครับ โดยให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า เอช พี ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step ถ้าหากลดลง ห้า ครั้ง จะได้ท่า Night Slash และ Leaf Blade ครับ ในการจัดทีม ผมจะนำเนงิกะไนท์มาเป็น lead ตัวแรก โดยมีแม็กเกียวกาล่าและมาริลิเป็นตัวสวิตช์ครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้เป็นทีมที่จัดขึ้นมาเพื่อดูรายละเอียดของเนงิกะไนท์นะครับ ซึ่งมันอาจเป็นทีมที่ใช้ได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องลองนำไปปรับแต่ง หรือทดลองจัดทีมกับโปเกมอนตัวอื่นๆ ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเพื่อนๆดูนะครับเอาละครับเพื่อนๆ ถัดจากนี้จะเป็นตัวอย่างของการ PVP นะครับ โปเกมอนตัวนี้จะดีหรือไม่ดียังไง เพื่อนๆลองตัดสินใจนะครับ แล้วมาฟังความคิดเห็นของผมในช่วงท้ายคลิปกันอีกที และตอนนี้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเนงิกะไนท์เป็นโปเกมอนที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับแต่ก็แอบเล่นยากเหมือนกันตรงที่มีพลังป้องกันกับค่า เอช พี ที่น้อยมากๆเพราะฉะนั้นถ้าจะจัดทีมควรจัดร่วมกับโปเกมอนที่มีความถึกหน่อยนะครับหรือไม่ก็เปลี่ยนจากท่า Leaf Blade เป็นท่า Brave Bird หรือ Infight แล้วนำไปใช้เป็นตัว cover ก็เป็นอีกวิธีการเล่นที่น่าสนใจครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับโปเกมอนตัวนี้สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยได้ทางคอมเมนต์นะครับและก่อนจะจากกันไปขอบคุณสำหรับการสนับสนุนในทุกๆช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้โชคดีเจอโปเกมอน shiny เยอะๆนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ